เจ็ดป่าช้า
ธุดงควัตร ตอนที่เก้า นาคานิมิต ในขณะจิตที่เพ่งจ้องจับตามความรู้สึกของลมหายใจที่ไหลเข้าเวียนออก ภิกษุหนุ่มผู้จดจ้องอย่างต่อเนื่องอยู่ในอารมณ์แห่งสมถกรรมฐาน เนิ่นนานผ่านมาหลายทิวาราตรีจนสติรวมลงสู่บาทฐาน ก่อนจะโน้มจิตเข้าสู่ปฐมฌานและทุติยฌานตามลำดับ ที่ลานหินผาอันสันโดษจึงได้มอบความสงบสัปปายะเป็นดังวิมานสถานซึ่งนักปฏิบัติแสวงหา ในความวิเวกใต้เงื้อมผากลางป่าเขา พระมหายังคงเฝ้ากำหนดจิตดูใจโดยไม่ลดละแม้สภาวะแห่งธรรมจะยังไม่ก้าวหน้ามากไปกว่าเมื่อครั้งที่ยังพำนักอยู่ใต้ลานร่มไทร หากภายในจิตใจก็ยังไม่ย่อท้อทั้งยังได้ประจักษ์ต่ออุปสรรคแห่งความก้าวหน้า คือการขาดครูบาอาจารย์คอยช่วยชี้แนะแนวทาง ก่อนที่ขณะจิตอันดำดิ่งนิ่งลึกอยู่ จู่ๆได้บังเกิดเห็นเป็นรูปนิมิตขึ้นมาปรากฏอยู่ตรงหน้า พบว่ารุกขเทวาผู้รักษาบึงน้ำที่ร่มลานไทรได้มาแสดงตัวให้เห็น หากก็เป็นแต่ภาพนิมิตที่ไม่ได้มีการสนทนาแต่ประการใด พลันรุกขเทวาก็ได้นำพระมหาให้ลอยข้ามป่าไปก่อนจะหยุดลงตรงริมลำธารแล้วจึงชี้มือไปในทิศทางที่สายน้ำไหลแสดงให้เห็นเป็นนัยยะ ที่จะชี้บอกทางบางอย่างให้ เพียงเท่านั้นภาพนิมิตก็เลือนหายไป แม้จะยังไม่แจ้งแก่ใจในจุดประสงค์ของรุกขเทวาผู้ชี้ทาง แต่พระมหาก็ดูท่าว่าจะเข้าใจถึงนัยยะบางอย่างทางการสื่อสาร จนแสงแห่งวันนั้นเฉิดฉายขึ้นมาบอกเวลารับอรุณรุ่ง ภิกษุหนุ่มที่ยังคงครุ่นคิดต่อภาพนิมิตจึงตีความตามได้ว่า ชรอยรุกขเทวาจะมาชี้แจงสำแดงทางออกบอกให้ได้รู้สู่ทางลงจากเขา หากเดินเลาะเลียบไปตามริมสายธารก็คงจะพ้นออกจากป่ามุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านได้ เมื่อเห็นเป็นนิมิตหมายดังนั้น ภิกษุหนุ่มจึงรีบลุกขึ้นแล้วอุ้มบาตรมุ่งหน้าสู่ลำธารอันเลาะเลียบไปตามไหล่เขา สายน้ำเอื่อยใสไหลเย็นมองเห็นตัวปลาที่ดำผุดดำว่ายอยู่มากมาย ราวกับจะไม่มีชาวบ้านกล้ำกรายเข้ามาถึงต้นธาราสายน้ำแห่งนี้จึงยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศอยู่มาก ริมลำธารที่ภิกษุหนุ่มเดินลงไป แม้จะมีต้นไม้ใบบังอยู่มากมายแต่ก็ไม่ได้เกิดความลำบากแก่การภิกขาจารแต่ประการใด ก่อนที่ครู่ใหญ่ๆพระมหาจะมาโผล่พ้นออกจากชายป่าจึงพบว่าหมู่บ้านอยู่ด้านหน้าถัดออกไปไม่ไกล ยังให้เกิดความกระจ่างใจในภาพนิมิตที่มาปรากฏให้เห็นว่าเป็นไปตามที่คาดหมายเอาไว้ไม่ผิด ก่อนจะเดินตัดผ่านไร่นาไปในเส้นทางที่เคยใช้เดินบิณฑบาตอยู่เป็นประจำ ฝ่ายพ่อเฒ่าชราตาพันเมื่อเห็นว่าพระมหาเดินอุ้มบาตรมาแต่ไกล แกก็แสดงอาการดีใจออกมารีบวิ่งหาข้าวปลาอาหารทั้งร้องสั่งหลานชายให้รีบไปนิมนต์พระท่านให้อยู่รอรับบิณฑบาต ด้วยอารามความดีใจของพ่อเฒ่าที่ได้เห็นพระมหาปาจิตยังดูปลอดภัยดีแม้จะมีสภาพที่ซูบผอมลงไปบ้าง พระอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านได้รับความลำบากหรือไม่ กระผมนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยอดเป็นห่วงท่านไม่ได้จริงๆพ่อเฒ่าชราพูดออกมาตามความรู้สึกของตน ไม่เป็นไรโยมตาอาตมาพออยู่ได้ทั้งบนเขาก็มีสถานที่อันสงบเอื้อแก่การบำเพ็ญสมณธรรมดีเหลือเกิน ขอโยมตาอย่าได้เป็นห่วง เพียงเท่านั้นท่านมหาก็เดินจากไป ยังให้พ่อเฒ่าชราถึงกับมีน้ำตาคลอเบ้าด้วยความรู้สึกปิติที่เกิดขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อพระมหาเดินเข้าสู่หมู่บ้านบรรดาญาติโยมต่างก็ร้องบอกกันลั่นดังทั้งยังรีบมานิมนต์ให้ภิกษุหนุ่มรอรับบิณฑบาต ก่อนจะมาถึงบ้านของเด็กสาวเรไร ยังเห็นว่าเธอออกมานั่งรอท่าทั้งในมือก็ยังถือขันข้าว หลังจากใส่บาตรเสร็จเด็กสาวไม่ได้กล่าวอะไรทั้งยังนั่งก้มหน้าหลบสายตาก่อนจะยินเสียงสะอื้นไห้ดังออกมา ด้วยสำนึกในการกระทำอันล่วงเกินต่อพระมหาด้วยขาดความยั้งคิดของตนฝ่ายภิกษุหนุ่มก็เดินจากมาโดยไม่ได้พูดอะไร เห็นว่าเด็กสาวเอาแต่นั่งก้มหน้าร้องไห้หากพูดอะไรออกไปจะพลอยให้เกิดความพิริพิไรรำพันกันเปล่าๆในบาตรของพระมหายามนี้อัดแน่นไปด้วยอาหารหวานคาวที่ชาวบ้านใส่มาให้มากมายก่อนจะมาหยุดอยู่ที่เรือนหลังสุดท้ายบ้านยายจัน ก็ยังเห็นว่าหญิงชราแกยังมานั่งรอท่า โยมยายอาตมารับบิณฑบาตมามากมายหากต้องอุ้มบาตรขึ้นเขาเกรงว่าอาหารมากมายทั้งหลายเหล่านี้คงต้องเหลือทิ้ง อยากจะขออาศัยนั่งฉันอยู่ที่ใต้ร่มมะม่วงเสียหน่อย อาหารที่เหลืออาตมาจะได้ให้เป็นทานแก่ยายเพื่อให้อาตมาได้มีโอกาสทำบุญทำทานบ้าง หญิงชราไม่ได้ว่าอะไรนอกจากแสดงอาการดีใจ รีบดันหลังที่โก่งโค้งงงงอเดินกระย่องกระแย่งไปปัดกวาดใบมะม่วงที่บนแคร่แล้วนิมนต์ภิกษุหนุ่มให้ได้ฉันภัตตาหาร พระมหาฉันไปได้ไม่มากนักก่อนจะแบ่งอาหารที่มีเหลือมากมายให้แก่ยายจันอันถือเป็นโอกาสทำทานแก่ผู้อื่นไปในตัวก่อนที่แม่เฒ่าชราจะหันมาสนทนา
อยู่ที่ใต้เงื้อมผา ก็สงบดีอยู่หรอกนะเจ้าคะ หากแต่ว่าความสงบหรือไม่สงบ แท้ที่จริงแล้ว มันเกิดจากภายใน หากจิตใจไม่สงบ แม้จะเที่ยวหา สถานที่วิเวกสักเพียงใด ในหัวใจที่ไม่สงบ ก็คงพบแต่ความวุ่นวาย
เพียงสิ้นคำพูดของหญิงชรา ก็ทำให้พระมหาถึงกับต้องหยุดครุ่นคิดเพราะเรื่องสถานที่พำนักปักกลดนั้นพระมหาปาจิตยังไม่เคยได้เล่าบอกใครออกไป แม้แต่พ่อเฒ่าพันนั้นก็ยังไม่ทราบ หากแต่ยายจันกลับพูดราวกับรู้ดีถึงสถานที่อันปลีกวิเวกที่ภิกษุหนุ่มอุตส่าห์ดันด้นขึ้นไปปักกลด เจริญพรนะโยมยาย อาตมาฉันเสร็จโยมยายก็แสดงธรรมให้ฟังเสียแบบนี้ เห็นทีว่าอาตมาต้องหาโอกาสลงมาที่นี่บ่อยๆเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนฟังธรรมจากโยมยายอีก พูดจบก็พลอยให้แม่เฒ่าชราถึงกับหัวเราะร่วนออกมาด้วยความชอบใจ แม้จะฟังคล้ายเป็นถ้อยคำประชดประชันหากแต่ความจริงนั้นพระมหาก็เจตนาสื่อโดยซื่อตรงตามที่พูดด้วยยามนี้มีความขัดข้องบางประการในการปฏิบัติอันต้องพึ่งกัลยาณธรรมผู้จะช่วยชี้นำ
ไม่ต้องลงมาหรอกเจ้าค่ะ ผู้รู้แจ้งอยู่บนเขานั่นก็มี แต่ท่านต้องเที่ยวหาให้เจอ ดิฉันนี้ก็รู้เพียงแบบงูงูปลาปลา จะมาหาความรู้อันใด คงไม่มีให้หรอกเจ้าค่ะ
พูดจบพระมหาก็พลอยหัวเราะขึ้นมาแม้จะรู้ว่าแม่เฒ่าเพียงพูดถ่อมตน โยมยายพอจะรู้อะไรก็ช่วยชี้แนะบอกอาตมาให้เป็นแนวทางต่อการปฏิบัติบ้างเถิด อาตมามุ่งสู่วิมุตติธรรมไม่ได้มีความเจ้ายศเจ้าอย่างว่าจะเป็นพระเป็นโยมเป็นชายหรือว่าเป็นหญิง ขอเพียงเป็นผู้ที่มีความรู้อาตมาก็ยินดีรับฟัง ภิกษุหนุ่มพูดออกไปยังให้หญิงชราสัมผัสได้ถึงความถ่อมเนื้อถ่อมตัวอย่างจริงใจ
อย่าไปยึดถือหรือหลงติด อยู่กับนิมิตนะเจ้าคะ แรกเริ่ม ก็จะแสดงความตามจริงที่ปรากฏ หากเมื่อจิตหลงเข้าไปยึดติด คิดว่าเป็นตัวเราของเรา ทั้งเผลอไผลขาดสติ ปล่อยให้อวิชชามาครอบงำ จะชักนำวิปัสสนูปกิเลส มาสู่จิตใจเอาได้ พระกรรมฐานมากมาย มาล้มละลาย ก็เพียงเพราะความหลงติด เข้าใจผิดในนิมิตนี่เอง อีกทั้งความสงบ ที่จิตกำลังพอใจอยู่ในขณะนี้ ก็อย่ายึดถือว่ามันเป็นของเที่ยง เมื่อมันสงบได้ ก็ย่อมวุ่นวายได้
ในคำพูดอันแยบคายของแม่เฒ่าได้ฝากคำเตือนมาถึงภิกษุหนุ่มราวกับจะรู้ว่าสภาวะแห่งธรรมของท่านมหายามนี้กำลังติดการเพ่งสีเล่นแสงและหลงเพลินต่อภาพนิมิตติดในองค์ฌานจนไม่ได้ใส่ใจในการเจริญปัญญาทั้งก่อนจะลุกจากมาแม่เฒ่าก็ยังฝากถ้อยคำทิ้งท้าย
หลังเขาที่ท่านพำนักอยู่นั้น มันสงบก็ด้วยผู้ที่เขาอยู่มาก่อน ต้องการความสงบ จึงได้สร้างขวากหนามเอาไว้มากมาย ป้องกันการรุกล้ำจากหมู่มนุษย์ แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์หาทางเข้าไปจนได้ เจ้าของผู้ดูแลที่นั่น อาจจะไม่ยินดีที่ท่านเข้าไป อย่างไรก็ขอให้พึงสำรวม ศีลที่เคร่งครัดจะช่วยคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยได้
ระหว่างทางที่เดินกลับขึ้นเขา พระมหาก็ยังเก็บนำและจดจำทุกคำพูดของแม่เฒ่ามาขบคิดตีความ ก่อนจะเดินเลียบริมฝั่งลำธารอันใสเย็นจนใกล้จะขึ้นไปถึงสถานที่พำนัก จู่ๆอยู่ดีๆก็ปรากฏว่ามีหมู่ปลาในลำธารมากมายต่างพากันกระโดดพรวดขึ้นพล่านไปมาอย่างน่าประหลาด ราวกับกำลังแตกตื่นตกใจในบางสิ่ง ก่อนที่สายน้ำในลำธารที่เอื่อยใสไหลเย็น จะได้กลับกลายเป็นสายน้ำที่ไหลเชี่ยวลงมาราวกับว่ากำลังมีน้ำป่าไหลบ่าลงมาใกล้ ทั้งๆที่ไม่ได้มีพายุฝนแต่ประการใด หากน้ำที่เคยใส บัดนี้มาเปลี่ยนเป็นสีขุ่นตะกอนข้น ทั้งสายน้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่ในลำธารเบื้องหน้าก็ได้เกิดเป็นวังน้ำวนขึ้นมาขนาดรัศมีที่กว้างเต็มลำน้ำ สายน้ำที่หมุนวนและเชี่ยวกรากได้ดูดเอาเศษสวะปฏิกูลที่ลอยมาให้จมหายไปอย่างไร้ร่องรอยพลอยให้พระมหาเกิดความสนเท่ต่อปรากฏการประหลาด ภิกษุหนุ่มจึงรีบเดินขึ้นริมตลิ่งด้วยยังไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังแสดงอยู่ต่อหน้ามันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือจากการบันดาลโดยผู้มีอิทธิฤทธิ์ ทั้งสายลมก็โหมกระพือพัดจนต้นไม้นั้นไหวเอ็น แต่เมื่อภิกษุหนุ่มเหลียวมองออกไปในรอบๆบริเวณกลับพบว่าสายลมปริศนามันพัดอยู่เพียงเฉพาะบริเวณนั้น อันต้นไม้ที่อยู่ห่างไกลออกไปกลับไม่ปรากฏว่ามีสายลมวิปโยคทั้งสายน้ำที่ไหลเชี่ยวเป็นวังน้ำวน ก็ปรากฏขึ้นเพียงเฉพาะบนลำธารเบื้องหน้าเท่านั้นภิกษุหนุ่มจึงได้รู้ว่าเหตุการณ์นี้ย่อมเกิดจากผู้ไม่หวังดีมีอิทธิฤทธิ์บันดาล พระมหาจึงบ่ายหน้าเดินขึ้นเขาไป โดยไม่สนใจในสิ่งที่กำลังเกิดอยู่เบื้องหลัง ทั้งยังคิดไปถึงคำเตือนของแม่เฒ่า ตัวเรามาขอพำนักพักอาศัยเพียงเพื่อใช้สถานที่บำเพ็ญสมณธรรมไม่น่าจะสร้างความเดือดร้อนลำบากใจให้แก่ผู้ใดได้ แต่กระนั้นก็ยังปรากฏว่ามีผู้ทรงฤทธิ์มาแสดงอำนาจข่มขู่อยู่ให้เห็น ตลอดบ่ายพระมหายังคงทำความเพียร โดยไม่ได้สนใจต่อการข่มขู่ใดๆทั้งยังเดินจงกรมอยู่ที่ใต้ร่มไม้ ด้วยยังไม่ทราบวัตถุประสงค์จงใจที่แท้จริงจากผู้มีอำนาจในสถานที่แห่งนี้จนพลบค่ำหลังจากที่พระมหาละออกมาจากทางเดินจงกรมขึ้นสู่ลานหินที่พักปักกลด สภาวะแห่งจิตที่เคยแจ่มใสในสมาธิบัดนี้ให้เกิดความรู้สึกมัวหมองโดยไม่ทราบถึงสาเหตุแห่งใจตน ราวกับว่าความสงบสุขที่เคยสั่งสมบ่มสร้างมามันได้สูญสลายหายไปเมื่อยิ่งหลับตานั่งภาวนากลับให้เกิดความรู้สึกอึดอัดขัดเคือง แม้ยามที่ลุกขึ้นมาก้าวขาย่ำสู่ทางเดินจงกรมก็ยิ่งเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจสภาวะจิตที่เคยสงบราบ บัดนี้ไม่รู้ว่ามันอันตรธานหายสิ้นไปได้อย่างไร ก่อนที่ในขณะจิตจะคิดไปถึงคำพูดของยายจันที่ได้ฝากคำประโยคสุดท้ายมาให้คิดว่า เมื่อจิตสงบได้ก็ย่อมวุ่นวายได้เป็นธรรมดาของจิตที่เราไม่อาจเข้าไปบังคับควบคุมมันได้ นอกจากจะปล่อยวางและเฝ้าดูเมื่อนั้นการรู้เท่าทันขณะจิตจึงบังเกิดเพียงรู้เท่าทันขึ้นมาอารมณ์อันเศร้าหมองก็พลันดับลง เพียงอาศัยตัวผู้ดูที่รู้เท่าทันเมื่อนั้นสติก็จึงทำงานโดยอัตโนมัติ ในขณะที่พระมหากำลังเฝ้าตามดูจิตก็พลันบังเกิดภาพนิมิตขึ้นมา ในท่ามกลางทุ่งเนินเบื้องหน้า ได้ปรากฏเห็นบุรุษปริศนาในท่าทีที่ดูแปลกตาพิกล ชายคนนั้นทำทีทำท่าหลุกหลิกราวกับอากัปกริยาของวานรที่กำลังโดดไปโดดมา กิริยาหาความสุขุมเรียบร้อยไม่มี ฝ่ายพระมหาก็เพ่งจิตจดจ้องลงไป รอดูว่าชายแปลกหน้าจะมาเพื่อการอันใด ทันใดนั้นร่างของชายคนดังกล่าวก็ทะลึ่งโดดเกาะขึ้นมาที่ก้อนหิน ก่อนที่ชายปริศนาจะยื่นหน้าเข้ามาพูดกับพระมหาปาจิต นิมนต์ลุกไปจากเสียที่นี่เถอะครับเขากำลังจะมาไล่ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปที่ยอดเขา พระมหาจึงได้เข้าใจในนิมิตขึ้นมาว่าผู้ที่มาแสดงให้เห็นในนิมิตเบื้องหน้าคือจ่าฝูงลิงที่เคยนำเอาผลกล้วยป่าเข้ามาถวายในภาพนิมิตยังได้แสดงอดีตชาติปรากฏขึ้นมาให้พระมหาปาจิตได้รู้ว่า ตนกับชายคนดังกล่าวเคยร่วมเป็นสหธรรมิกบวชอยู่ในสำนักอาจารย์เดียวกัน จิตใจจึงได้มีความผูกพันต่อกัน แม้ในภพภูมิปัจจุบันจะเกิดมาต่างสภาพอีกฝ่ายได้เกิดเป็นลิงแต่กุศลธรรมที่เคยสร้างร่วมกันมาจึงนำพาให้ได้มาพบกันเป็นกัลยาณมิตร คอยเกื้อกูลช่วยเหลือกันถึงภพชาติปัจจุบันแต่ก็พลันให้พระมหาเกิดฉุกคิดขึ้นมาว่าเหตุใดกัลยาณธรรมในอดีตชาติจึงได้มาปรากฏให้เห็นเป็นนิมิตเช่นนี้ ทั้งยังมานิมนต์ให้หนีไปเสียจากที่นี่ หรือจะมีเหตุร้ายอันใด ยังไม่ทันที่จะสิ้นความคิด ภาพนิมิตเบื้องหน้าก็มาแปรเปลี่ยนไป กลายมาเป็นความมืดมิดที่ดำดิ่ง ก่อนจะแว่วยินเสียงสัตว์ร้ายร้องคำรามขึ้นมา ในนิมิตพิสดารจึงได้ปรากฏเห็นเป็นพญางูตัวใหญ่ เลื้อยขึ้นมาจากลำธาร เกิดเสียงเลื้อยคลานผ่านสุมทุมพุ่มไม้ได้ยินชัด ลำตัวขนาดใหญ่เท่าต้นตาลเลื้อยผ่านเนินไพรใกล้เข้ามา ก่อนจะหยุดลงอยู่ตรงหน้าพระมหา ในตาสัตว์ร้ายดูราวเปลวเพลิงแห่งโทสะ บนหัวมีหงอนแดงแลเห็นเป็นเปลวระอุคุขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ราวเปลวอัคคีที่ร้อนไหม้ เกล็ดในตัวเป็นมันวาวราวสีปีกแมลงทับสะท้อนแสงไฟให้เห็นเหลื่อมปลาบ กับเสียงคำรามข่มขู่อยู่ตลอดเวลา พระมหาจึงได้แจ้งแก่ใจในคำพูดของยายจันว่า ผู้ที่ครองอำนาจความเป็นใหญ่ในหลังเขานั้นคือพญานาคตัวดุร้ายที่กำลังเกิดความเกรี้ยวโกรธทั้งได้แสดงอวดอิทธิฤทธิ์ให้เห็นที่ในกลางลำธารเพื่อเป็นการแสดงอำนาจข่มขู่แต่ในใจก็ยังใช้สติเพ่งพินิจดู ต่อปฏิกิริยาของผู้ที่เข้ามาแสดงท่าทางวางก้าม ก่อนที่พระมหาจะถอนคลายออกมาจากสมาธิ ภาพนิมิตก็พลันเลือนหายไปในบัดดล เมื่อภิกษุหนุ่มลืมตาขึ้นมา มองดูรอบด้านยามนี้ก็มีแต่ความว่างเปล่าปรากฏเห็นเป็นเพียงความมืดมิดอยู่รอบทิศทาง หรือชรอยว่าจะเป็นภาพนิมิตลวงโดยอธิโมกข์ที่น้อมใจเชื่อไปเองก็เป็นได้ ก่อนจะเอื้อมหยิบกระบอกไฟฉายส่องลงไปในป่ารอบๆเพื่อดูให้แน่ใจ แต่ในสายตาของพระมหากลับพบว่าที่เนินเขาเบื้องหน้าถัดออกไปจากที่ปักกลด ได้ปรากฏร่องรอยของพุ่มไม้ที่แหลกหักยับเยินเป็นทางยาวรอยนั้นไปสิ้นสุดลงตรงลำธารเบื้องล่าง ทั้งในพื้นดินก็ยังเห็นได้ชัดถนัดตาว่า ทั้งต้นหญ้าที่หักเอ็นระเนนล้มให้รู้เห็นว่าเป็นรอยทางของสัตว์ร้าย ตัวที่ปรากฏอยู่ในนิมิตอย่างแน่แท้ สิ่งที่แสดงออกมาผ่านภาพนิมิตจึงชัดเจนว่าเป็นความจริงหาใช่นิมิตลวงอันเกิดจากจิตใจใต้สำนึกปรุงแต่งขึ้นมาเอง ชรอยว่าสถานที่อันสงบแห่งนี้จะมีผู้เป็นใหญ่เกิดความริษยาเกรงว่าภิกษุผู้เข้ามาอาศัยจะมีคุณวิเศษเหนือไปกว่าตนจนถึงกับต้องมาแสดงอำนาจให้ปรากฏเพื่อเป็นการขับไล่ พระมหาจึงได้แต่ทอดถอนใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แม้เราผู้เข้ามาด้วยความสงบเพียงนี้ก็ยังมีผู้ไม่พอใจในวัดปฏิบัติชรอยว่าคงจะพำนักอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกไม่นาน ก่อนจะกำหนดจิตแผ่เมตตาออกไป ทั้งหวังให้พญานาคผู้มุ่งร้ายได้คลายความโกรธและความหลง พอที่จะตระหนักใจในเหตุและผล โดยไม่มาเบียดเบียนต่อกัน